อ่ะอัดคลิปเริ่มอัดคลิปแล้ว จากสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน All Star Tower Defense อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว ผมไม่รู้มันคือตัวอะไร ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ ก็นะครับตัวนี้นะครับผมเรียกว่ามันเป็นตัวอะไรสักอย่างมั้งนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมครับผมไม่เคยดูไม่เคยเห็นไม่เคยคิดไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยเห็นนะครับผม นั่นแหละ เจ้านะครับผมเดี๋ยวตอนนี้รับเริ่มต้นผมจะขออนุญาตฟาร์มตัง Shut up โอเคครับก็ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะผมเมื่อกี้มีเด็กเปรตนะครับผมนะ พูดกวนตีนนะช่างมันเถอะ โอเคตอนนี้ก็แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มตังสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็นะครับ ไม่แป๊บละน่าจะไม่กี่ wave นะครับผม น่าจะช่วง wave 3มั้งนะครับ wave 3 wave 4เนี่ยผมน่าจะอย่างนั้นได้ ผมน่าจะ AFK ฟาร์มตังอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปนะผมขอไม่ได้ตัดอะไรเยอะแยะนะครับผมให้ยืนดูนะครับผม โอเคแล้วเราจะมาเริ่มวางตัวเลยแล้วมันตีแบบ LE ทรงกลวยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้จักนะมันคือตัวอะไร เวลาตีไปยังไง โอ้โห ว้าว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 เท่เท่เท่จัดทุกคนเดี๋ยว ถ้ายีมันไม่มีนะถ้ายีโคตรเท่ว่ะคนดูโคตรเท่นะพิมพ์คูอีกรอบคู F2 ไป โอเคนะผม ซึ่งนะ damage base หรือว่า damage เริ่มต้นก็980นะครับผม ซึ่งก็ขั้นต่อไปก็ต้องใช้เงิน500ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมอัพตัวฟาร์มเงินก่อนก็แล้วกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมเฮ้ยได้เลยได้เลยได้เลย ได้จริงเนี่ยคือแบบ FP 5 วินะครับผมแล้วก็ LE กรวยคือมือใหม่ต้องมีจริงๆนะครับผมไอตัวนี้คือเรียกว่าเริ่มต้นมาผมคิดว่ามือใหม่ต้องมีแล้วแหละ damage นี่ค่อนข้างจัดเลยนะ เห็นนะผม ฟาร์มตังก่อนนะครับตอนนี้นะครับ โอเคครับเราจะมาลองอัพขั้นต่อไปนะขั้นต่อไปนะใช้เงิน500บวก damage อีก999นะครับบวกระยะอีก5นะครับผมอัพเลย ก็ได้อยู่นะ โอเคครับอัพขั้นต่อไปเลยครับขั้นต่อไปใช้เงินนะครับผม650บวกระยะบวกไม่ใช่บวกระยะบวก damage มาอีก1,500ครับลองอัพไปเลย ตอนนี้ก็ damage 3,479แล้วนะครับเฮ้ยแรงแรงไอ้เหี้ยแรงแรงแรงอยู่นะทำไปเล่นไป นะครับผมโอเค ซึ่งนะตัวนี้คือผมไม่รู้จักจริงๆนะผม แล้วเราจะอัพบูมากกว่าแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวขั้นถัดไปน่าจะเริ่มหนักแล้วนะผม ชิ้นละ1,800มาแล้วนะโอเคเราวางเซเบอร์อัพหน่อยก็แล้วนะฮะ โอเค ผมชอบนะเอฟเฟกต์ท่าโจมตีมันนี้ค่อนข้างเท่นะ แบบ ชีวิต ได้อยู่ได้อยู่ คือตัวโทโดแล้วก็ตัว กิวนะผมลืม buff วิ่งให้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับหรือว่าผม buff ให้แล้วผมก็ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวเราจะอัพอีกไหมเราอัพไปเลยดีกว่านะผมอัพตัวนี้ขั้นต่อไปเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีรวมระยะตั้ง15นะครับแล้วก็บวก damage อีก1,652แล้วก็ SA บวกมาอีก 1.5 นะอัพไปเลย ก็เหมือนเดิมครับเลเวล1แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวคู่ LE ด้วยนะครับแล้วก็โอ้เฮ้ยยังไงวะ มันมีอะไรอยู่แบบบนหัว สิข้างๆตัว เท่จัด เท่จัดเท่จัด โอ้โหได้อยู่นะไม่โฆษณาเกินโฆษณาไม่เกินจริงเหมือนไอกิวอะ เดี๋ยวเราอัพมากกว่านะมันเหลือไหมโอเคครับเดี๋ยวน่าจะ อัพไม่ได้นะอีกตัวนึง มันกี่ขั้นได้มันประมาณ7ขั้นได้นะผมถ้าผมเดานะ APA มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ ก็พอไหวอยู่นะ ครับ นี่เลยอัพ ไปเลยนะผม ไม่ได้มาก็วางเซเบอร์เพิ่มนะผมอัพไปเลย โอเคเริ่มมา 4,000 แล้วอ่ะขั้นต่อไปนะใช้เงิน 1,950 นะครับบวก damage ไป 2,000 แล้วก็บวกระยะอีก15นะผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะผม โอเคนะซึ่งก็ตีเหมือนเดิมนะผมไม่มีอะไรมากแล้วต่อไปขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินนะครับผม 2,200 นะครับผมบวก damage เป็น 2,500 นะครับ damage บวก damage ไป 2,500 บวกระยะอีก 18.5 นะครับผม เรากด up ไปเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ระยะ 48 แล้วนะครับผมกว้างนะกว้างอีกแล้วถ้าต้องไปตัวมันกว้างๆอีกแล้วเนี่ย เล่นแบบตัวแบบเล็กอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยว โอ้โหโคตรเท่เท่โคตรเท่ ปับปับปับโอ้โหได้เลยได้เลยโอเคครับขั้นต่อไปนะบวกอัพขั้นต่อไปนะใช้เงิน 2,500 นะครับผมบวกได้มีไป 2,650 บวกระยะอีก 18.25 นะครับผมอัพไปเลย โอเคน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายใช่ไหมอันนี้ด้วยนะขั้นต่อไปใช้เงิน 2,000 บวกได้มีไป 6,500 นะครับผมบวกระยะอีก 10.2 นะมีอะไร อะไรไหมไม่มีนะโอเค โอ้โห อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ คืออัปเดตนี้ทำไมตัววงเกินทำไมตัววง มันเยอะวะวงแบบโคตรเยอะ โอเคนะก็ไม่ผมก็ไม่ได้รังเกียจนะตัววงเยอะแต่คือมันราคามันก็ มันไม่เท่ากับโทโดนะโทโดนี่ ถูกมากนะผมสำหรับผมนะมันผมลองอัพดูแล้วนะครับหลังไมค์นะครับว่ามันได้ประมาณ 8,000 เลยนะคือถ้ามาวางไว้บริเวณนี้นะครับถ้าวางไอ้เจ้าตัวนี้ไว้บริเวณนี้นะมันจะ วงมันจะ โคตรกว้างนะนี่มี 9,000 นะพอไหมเนี่ย ไม่พอนะครับไม่พอโอเคเราจะลองขายตัวนี้ดูนะ เราลองขายตัวนี้ดูนะครับ ถึง 9,000 ไม่พอมันประมาณหมื่นกว่าๆเลยนะก็ค่อนข้างแพงนะครับ ครับอัพมานะประมาณนี้ เฮียหมูเกือบถึงเนี่ย เกือบถึงเนี่ยคือถ้ามาวางแถวนี้ก็น่าจะกว้างเลยนะคือแบบ วงนี้ใหญ่เลยนะผมโอเคเอาว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับไว้เจอกันในตัวละครหน้าดีกว่านะครับคือตัวใหม่จะมาอีกไหมก็เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะครับผมไว้เจอกันที่นะครับบายเย่